ล่าสุดหนุ่มเขมรพี่น้องนะครับเดืออดนะครับผมเห็นการท่องเที่ยวในไทยคึกคืนหลายนะครับ ออกมาคอมเมนต์พี่น้องนะครับผมว่าเป็นหยังนักท่องเที่ยวคือ บ่มาเที่ยวประเทศเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับผมนะล่าสุดนะครับหนุ่มเขมร อดบ่ทนทนบ่ได้พี่น้องนะครับออกมานะครับ ฮ้องไห้นะครับพี่น้องเอ้ยนะครับว่าเป็นหยังสงกรานต์บ้านเพิ่นคือบ่มีนักท่องเที่ยวพี่น้องนะครับเพราะว่าล่าสุดนี่ครับผมฟังเขมรนะครับโซ่ โอ้โหนะครับการเล่นสงกรานต์นะครับโมโหว่าเปียงกระทุงยางสกันพี่น้องนะครับนี่แหละครับผม จึงยังไงนักท่องเที่ยวบ่อยากไปเที่ยวพี่น้องนะครับผม บอกเลยว่าประเทศไทยนะครับล่าสุดนี่นะครับมืดฟ้ามัวดินนะครับผมนะแบบนี้ครับพี่น้องเอ้ยนะครับผมหนุ่มเขมร ออกมาฮ้องไห้พี่น้องนะครับเดือใจนะครับเดือใจพี่น้องเอ้ยนะครับ เดือใจอดบ่ทนทนบ่ได้พี่น้องนะครับเห็นการท่องเที่ยวไทยนะครับชาวต่างชาติหลายนะครับผมก็เลย อดบ่ได้พี่น้องนะครับผม อิจฉาตาร้อนนะครับผมนี่นะครับพี่น้องนะครับผมสิพามาเบิ่งเนาะ นะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยล่าสุดนะครับอยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์พี่น้องนะครับป้า พี่น้องเอ้ยมัวฟ้ามัวดินนะครับบ่ฮู้ว่า จะไปจุดใดนะครับผมนะตอนนี้คือหลายแห้งนะครับนักท่องเที่ยวนี่ครับ อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมนะป้านะครับ อันนี้คืออยู่ สะพานสกายวอล์กนะครับพี่น้องนะครับคนยังหลายมานี่ครับ บอกเลยนะครับผมตอนนี้นะครับ ประเทศไทยคือคืนหลายพี่น้องนะครับมีแต่ชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวนะครับผม บอกเลยว่าหนึ่งเดียวในโลกพี่น้องนะครับที่เหตุแบบนี้ไล่นะครับผม นี่นะครับมืดฟ้ามัวดินกันเลยทีเดียว ฟ้าพี่น้องชาวต่างชาติหลายแห้งครับผม หลายแห้งหลายแห้งพี่น้องเอ๋ยนะครับไปทางไหนก็มีแต่คนเนาะ บอกเลยว่าหนึ่งเดียวในโลกอีดีครับพี่น้องเอ๋ยนะครับสงกรานต์เมืองไทย พอแบบนี้แหละครับพี่น้องเอ๋ยนะครับเขมรคิดจะเข้มนะครับแต่เข้มบ่ได้พี่น้องเพราะว่านะครับงานมันแตกต่างกันครับผม เบิ้งพี่น้องนะครับคนหลายแห้งนะครับป้าพี่น้องหมดผ้ามั่วดินด้วยครับผมเบิ้งเบิ้งเบิ้ง พูดครับผม โอ้โหนะครับสุดยอดสุดยอด หน้าห้างนะครับผมเซ็นทรัลเวิลด์น้องก็เยอะนะครับผม โอ้โหนะครับสุดจัดพี่น้องเลยนะครับ สุดจัดพี่น้องนะครับคิดจะเคลมแต่เข้มอะไรนะครับผมนะ บอกเลยว่านะครับนี่ครับชาวต่างชาติหลายๆคนนะครับผมนะ อ่าพี่น้องนะครับ ส่วนหลายเลยนะครับผมมีแต่นะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับบรรยากาศเนาะ โอ้โหนะครับบอกเลยว่าสุดยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมประเทศไทย นะครับนักท่องเที่ยว หลายแห่งครับผมทุกสัญชาตินะครับผมทุกประเทศกันเลยทีเดียวนะครับที่มา ในจุดนี้นะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมล่าสุดแตกพี่น้องครับ ล่าสุดเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมไม่มีทางเดินนะครับผมพี่น้องมาหลายแห่งครับ โอ้แน่นทุกจุดนะครับผมวันนี้ สาวต่างชาตินะครับผมเมามันนะครับ โอ้พี่น้องครับ นี่ล่าสุดนะครับผมป้าแทบแตกครับ เนี่ยในสะพานลอยนะครับผม ก็แน่นนะครับผมพี่น้องนะครับ โอ้นะครับผมสุดยอด ดูครับผมบรรยากาศล่าสุดนะครับ คิดจะเคลมพี่น้องนะครับผมแต่เคลมไม่ได้นะครับเหลืออดเหลือใจนะครับผมล่าสุดออกมาร้องห่มร้องไห้เนาะ เบิ้งครับพี่น้องเลยนะครับผมสุดยอด ของแท้ของจริงครับแบบนี้เลยครับผม หนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ทำแบบนี้ได้นะครับผม อ๋อทุกคนสุดยอดดีๆครับ เนี่ยสีกันแบบนี้เลยครับผม เนี่ยมาดูโอ้นะครับผมนะ แทบเดินไม่ไล่กันเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ นี่ครับ พี่น้องเลยนะครับสุดยอด ออนซ่อนดีๆครับบอกเลยว่านะครับผมนี่แหละนะครับเมืองไทยนะครับผมบอกเคย เคลมวัฒนธรรมไกลนะครับเพราะว่าสงกรานต์ คำว่าสงกรานต์คือที่หนึ่งในโลกพี่น้องนะครับเพราะว่ายูเนสโกห้องหับเนาะ สมซื่อนะครับ สมซื่อดีครับผมเนาะยูเนสโกรองรับ ว่าเป็นวัฒนธรรมนะครับพี่น้อง ของประเทศไทยที่นะครับผมไม่สามารถมีใครจับต้องได้พี่น้องแต่ สัมผัสนะครับถึงความยิ่งใหญ่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้องครับล่าสุดนะครับอยู่ อยู่ที่นะครับสกายวอล์กนะครับราชดำรินะครับผม โอ้โหนะครับผม ยิ่งใหญ่สมซื่อสมราคานะครับผม เนี่ยสองภาคฝั่งนะครับผมนะ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับ บอกเลยว่าที่หนึ่งนะครับผมพี่น้องนะครับ ที่หนึ่งในโลกนะครับที่นะครับทำแบบนี้นะครับผม ทำแบบนี้ได้นะที่หนึ่งในโลกอีดีพี่น้องนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับ โอ้นะครับผม เนี่ยนะครับชาวต่างชาตินะ สวยมากนะครับพี่น้องนะครับ ชาวต่างชาตินะครับผมแห่มาเล่นสงกรานต์นะ เรามาดูฝั่งนี้กันนะครับโอ้โหพระเจ้าจอร์จ มืดฟ้ามัวดินนะครับ โอ้คนเยอะมากครับ สุดตึงกระลึงแมว โอ้โหครับ แตกนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ สุดยอดนะครับบอกเลยว่าอลังการงานสร้างครับปีสองพันหกสิบแปดนะครับ ยิ่งใหญ่นะครับผมสมราคา นี่ครับผมพี่น้องนะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับอยู่ดูดูทางลงแล้วครับผมตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวประมาณสามโมงนะครับจะมีการแห่นะครับผมนางสงกรานต์ ยิ่งใหญ่พี่น้องครับผมสมซื่อดีครับวันนี้วันที่ สิบสี่นะครับเมษายนนะครับผมวันที่สองเนาะในการเล่นสงกรานต์นะครับบอกเลยว่า หลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสีลมนะครับถนนข้าวสารแล้วก็เซ็นทรัลนะครับ อลังการงานสร้าง โอ้ครับผม ดูคนนะครับผมนะแน่นทุกจุดนะครับวันนี้ บอกเลยว่าข้างบ้านมีอิจฉาแน่นอนพี่น้องนะครับที่ประเทศไทยมีแบบนี้นะครับผม หนึ่งเดียวในโลกนะครับที่จัดงานสงกรานต์นะมหาอย่างสงกรานต์ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆประเทศนะก็จัดเหมือนกันนะครับแต่ ประเทศไทยคือยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่ อ่าทุกๆเทศกาลนะครับผมพี่น้อง จะเห็นประเทศไทยจัดหนักทุกทุกอ่าเทศกาลเนาะ นี่ครับผมเพื่อดึงนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ เพื่อให้คนมาเที่ยวสงกรานต์โดยตรงนะครับเพราะว่า หลายประเทศกันเลยทีเดียวนะครับที่นะครับมาเที่ยวไทยนะครับผมนี่ครับเห็นไหม นะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผมพี่น้องเลยนะครับ นี่พี่น้องเลยนะครับสุดยอดสุดยอดนะครับ แน่นนะครับผม โอ้โหนะครับมากันแบบนี้นะครับมืดฟ้ามัวดิน ครับผม สุดยอดครับผมวันนี้เนาะ บอกเลยว่าเดือดนะครับผมเดือดมากๆเลย เนี่ยฝั่งนี้นะครับผมคนก็กำลังเริ่มมาแล้วครับ เซ็นทรัลนี่ก็ถือว่าชื่อดังนะครับผม หลายๆคนเนาะ เนี่ย บรรยากาศล่าสุดนะครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เล่นกันตรงนี้เลยครับพี่น้องนะครับผมนะเพราะว่าพื้นที่นะครับ ไม่เยอะเหมือนถนนข้าวสารถนนสีลมนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นถนนสายหลักเนาะ คือปิดถนนไม่ได้พี่น้องถ้าปิดถนนได้นี้โอ้โหผมบอกเลยว่าแน่นนะครับ เพราะว่าถนนสายหลักปิดก็คือสัญจร ไม่มีทางสัญจรนะครับผม โอ้โหสุดสุดนะครับผมสุดยอด แบบนี้นะครับผมเนาะไม่มีใครเคลมได้นะครับผมจะเคลมก็ ไม่เหมือนนะครับจะเคลมยังไงก็สู้ประเทศไทยไม่ได้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเดียวในโลกจริงๆ ที่จัดงานได้อลังการขนาดนี้นะครับ โอ้โหนะครับสุดยอดเลยนะครับสนุกสนานกันที่เดียวครับพี่น้อง สุดตึงกระลึงแมวครับพี่น้องเลยนะครับผม นี่ครับผม สีกันอย่างมวลซื่นโฮเซลครับ โอ้ครับผม สนุกสนานนะครับกันแบบนี้นะครับผมมีแต่ที่เดียวนะครับถือว่าที่จัดงานได้อลังการคือประเทศไทยเท่านั้นนะครับผมนะ ผมบอกไว้เลยนะครับงานแบบนี้นะครับเทศกาลแบบนี้นะผมเห็นแต่นี่แหละครับผม ประเทศไทยนะครับที่จัดหนักจัดเต็มนะครับ บอกเลยนะครับผมเนาะว่าข้างบ้านมีร้องห่มร้องไห้แน่นอนพี่น้องนะครับที่ล่าสุดนะครับผม จัดงานนะครับไม่ไล่เหมือนไทยนะครับนักท่องเที่ยวไม่มาเที่ยวพี่น้องนะครับล่าสุด ออกมาดิ้นนะครับผมนะ นี่แหละครับผมประเทศไทยนะจัดหนักจัดเต็มนะครับแบบนี้แหละครับผม ไม่เป็นสองรองใครพี่น้องนะครับ พูดง่ายๆก็นะครับคำว่าสงกรานต์นะคือประเทศไทยนะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ยูยูเนสโกนะครับรองรับนะครับผมหรือว่านะครับขึ้น อ่า จดนะครับผมเนาะขึ้นทะเบียนนะครับยูเนสโกนะครับรองรับเป็นวันสงกรานต์นะครับคือ ประเทศไทยเท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับที่มีนะครับวัฒนธรรมแบบนี้นะครับคือสงกรานต์นะครับผม ทั่วโลกรู้จักพี่น้องนะครับทั่วโลกยอมรับเลยครับว่า ผมเชื่อเลยนะครับว่ายูเนสโกนั้นเขากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับว่าประเทศไทย จะคึกคืนแค่ไหนนะครับผมเนาะเพราะว่านะครับทั่วโลกให้การ เขามาเยี่ยมเยือนนะครับผมทั่วโลกเข้ามานะครับเล่นนะครับผมบอกเลยว่านะครับ หนึ่งเดียวในโลกอีดีพี่น้องเอ๋ยนะครับผมโอเคทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบพระคุณหลายๆนะครับผมในการติดตาม รับชมนะครับคลิปวิดีโอร้อยดีตลอดมานะครับผม นี่นะครับพี่น้องเอ๋ยล่าสุดนะครับผมเนาะ นะครับหนุ่มเขมรออกมาดิ้นนั่นแหละครับผมออกมาร้องห่มร้องไห้นะครับใส่อีโมจิพี่น้องนะครับ เดืออดพี่น้องนะครับว่าเป็นหยังนะครับ ชาวต่างชาติถึงไม่มาเที่ยวบ้านเขาเลยนะครับผมนะตอนนี้บ้านเขามีแต่พากันเที่ยวกันเองนะครับผมนะไม่รู้ว่า อ่า เพี้ยงนะครับผมถุงยางนะครับใส่น้ำนะครับผมแล้วก็เพี้ยงใส่กันเองนะครับผมเนาะเพราะว่าจะหานักท่องเที่ยวนี่เขาไม่ไปนะครับ บอกเลยว่าไม่มีใครไปพี่น้องนะครับ เขามีที่ท่องเที่ยวหลายหลายที่นะครับผมพี่น้องนะครับที่ที่หนึ่งก็นี่แหละครับผมคือเมืองไทยนะครับที่จัดงานได้อลังการ คิดจะเคลมใครนะครับก็เคลมได้แต่อย่ามาเคลมวัฒนธรรมของไทยนะครับผมเพราะว่า ยังไงก็สู้ประเทศไทยไม่ได้นะครับผมหนึ่งเดียวในโลกอย่างแท้จริงครับผมโอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมขอขอลาตัวไปก่อนนะครับพี่น้องเลยครับสุดยอดเดี๋ยวไปเล่นสงกรานต์ต่อนะครับผมว่าจะไปที่ไหนนะครับฝาก ติดตามตอนต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม